ถามอย่างนี้ท่านผู้ชมครับคนเราเนี่ยอย่างผมในเด็กๆจะมีผู้ใหญ่มักจะถามนะครับว่าคุณจิรายุ จิรายุเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมตอบได้ทันทีผมอยากเป็นตำรวจน้องยิ้มอยากเป็นอะไรตอนนั้นเด็กๆเวลาคนถาม
เยอะเลยค่ะเป็นคนที่แบบทุกวันนี้ก็อย่างเงี้ยพอเห็นพี่จิรายุก็บอกเอ๊ะเราสามารถจะนั่งอ่านข่าวเหมือนพี่ๆเขาได้ไหมทุกอย่างดูเหมือนง่ายแต่พอเอาเข้าจริงๆมันยากนะคะ
แต่ผมดูแล้วคุณน่าจะทำได้นะ
การออกเสียงการใช้คำพูดชัดถ้อยชัดคำมันเป็นรายละเอียดที่บางที
ผมว่าคุณยังพูดชัดกว่าผู้ประกาศข่าวบางช่องปัจจุบันนี้นะ <laughs> ซึ่งบางคนขออภัยท่านผู้ชมครับลิ้นไก่สั้นก็มีนะ
อืม
พูดรอเรือรอเรือรอลิงก็ไม่มี อันนี้ไม่ได้ชมแต่ผมว่าลักษณะท่าทางสไตล์แบบนี้เนี่ยผู้ประกาศข่าวช่องต่างๆก็ละไม้คล้ายแบบนี้อยากเป็นผู้ประกาศข่าวตั้งแต่เด็กๆเหรอ
อยากค่ะ ไม่ได้ว่าคืออยากลองหลายๆงานอยากเป็นเภสัชแต่หมอนี่ไม่ถึงยังไม่ใช่แนวนั้นอยากเป็นเภสัชอยากเป็นครูอยากเป็นนักการเมืองนี่ก็คือหนึ่งในความคิดอยากเป็นนักการเมือง
นางงาม ฮะ นี่แหละจะเป็นคำถามถามต่อไปท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีคนบอกว่ายิ้มมาเพราะความบังเอิญ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่เกิดหรือว่ามีความคิดตั้งแต่เป็นสาวปุ๊บเฮ้ยฉันเห็นพ่อเป็นนักการเมืองฉันจะต้องเป็นนักการเมืองเพราะว่าบางคนยังไม่สนจริงๆนะอันนี้อยู่ในหนึ่งในความฝันมีอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ นักการเมืองเรียกอ๋อเป็นนักธุรกิจหญิงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กว้างๆแต่ว่าการนักการเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่
ครับ
เราอยากเป็นแต่ถามว่าเป็นได้ไหมตอนนั้นเรายังตัดสินไม่ได้ว่าเราจะเป็นได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็ยังเด็กเกินไปประเภทนางฟ้าพยาบาลนักบินอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะ
ค่ะ ไม่ค่ะจะมีส่วนมากนักธุรกิจหญิงกับนักการเมือง
อะไรทำให้เราคิดอย่างนั้นเป็นเพราะว่าครอบครัวการหล่อหลอมจากเบ้าหลอมรอบตัวมีนักธุรกิจรอบตัวเป็นนักการเมือง คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะเพราะเราก็เป็นลูกของคุณพ่อแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยซึมซับ
ครับ
โดยจากเห็นคุณพ่อเป็นแบบอย่างแล้วก็ได้ไปออกงานกับคุณพ่อได้เห็นงานที่คุณพ่อได้ทำได้เห็นหน้างานแล้วก็ได้เห็นการที่คุณพ่อปฏิบัติกับพี่น้องประชาชนเราก็ซึมซับมาเรื่อยๆค่ะจึงคิดว่าตรงนี้แหละเรา
ครับ
จนปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่เราชอบแล้วก็งานที่เหมาะกับเราที่สุดก็น่าจะเป็น
ถูกทางแล้วนะ จะน่าจะเป็นอะไร
ตัวแทนพี่น้องประชาชนค่ะ
แหมฟังดูแล้วน่าจะถูกทางของน้องยิ้มยิ้มได้กับยิ้มวันนี้เดี๋ยวพักแป๊บเดียวท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะลงรายละเอียดหน่อยเมื่อกี้เบาๆไปแล้วว่าที่มาที่ไปของน้องยิ้มเป็นอย่างไรช่วงหน้าเดี๋ยวจะดูหน่อยครับว่าสสหญิงในสภาแรงเสียดทานโดยเฉพาะการเมืองวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าจิตใจไม่แข็งพอผู้ชายบางคนอาจจะน้ำตาไหลได้และเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยที่จะต้องโดนแรงเสียดทานแรงกดดันมากมายจากสังคมไม่ว่าจะสีใดก็แล้วแต่เขามีความคิดอย่างไรพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านผู้ชมครับการเมืองเรื่องจริงเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเซ็งเป็ดเซ็งไก่ไม่อยากจะชมรายการอภิสิทธิ์ที่เขาบอกว่าเชื่อมั่นกับอภิสิทธิ์หรือว่าเชื่อมั่นนายกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าโอ้ไม่อยากเปิดทีวีช่อง 11 NBT TV หอยม่วงเลยเนื่องจากแต่ละครั้งนั้นจัดรายการก็โฆษณาชวนเชื่อก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าของเรานี่ของจริงเพราะว่าการเมืองคือเรื่องจริงเรื่องที่สัมผัสกับท่านผู้ชมได้ครับเพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับช่วงที่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ยิ้มได้กับยิ้มนะครับสสท่านนี้อยู่ในสภาท่านผู้ชมคงจะเห็นบรรยากาศของสภาแล้วหลายท่านบอกว่าโอ้โหแต่ละคนนี่ ดุเดือดเลือดพล่าน วันแรกเลยนะครับที่เข้าไปทำหน้าที่เนี่ยรู้สึกไหมว่าความเป็นผู้หญิงของเราความเป็นเด็กของเราแตกต่างจากผู้ชาย
วันแรกนะคะต้องบอกว่ามีรู้สึกบ้างเพราะว่าเรียกว่าเกือบแทบจะเกินครึ่งเป็นสสชายทั้งหมด ปัจจุบันนี้เองเนี่ยเรียกว่ากลุ่มเพื่อนๆที่คบกันเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายทั้งหมด สัดส่วนของผู้หญิงมีแค่ประมาณ 10-11% ของ
ทำไมฮะทำไมรู้สึกว่าผู้หญิงจุกจิกจุกจิกเลยไง
ไม่หรอกค่ะแต่ถ้ามาดูปัจจุบันแล้วเนี่ยยิ้มกลับคิดอีกแบบหนึ่ง
ครับ ยังไง
เรียกว่าการเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็น
อืม
ข้อด้อยหรือว่าข้ออ่อนที่เราจะคิดมองตรงกันข้ามด้วยซ้ำว่าการเป็นผู้หญิงกับการที่เป็นสสรุ่นใหม่อายุยังน้อยเนี่ยมันเป็นโอกาสแล้วก็เป็น
อืม ครับ อืม ครับ
จุดแข็งของเราเรียกว่าดึงจุดอ่อนให้มาเป็นจุดแข็งให้ได้อะค่ะ
ฮะ คุณยิ้มกำลังจะพูดเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับผมกำลังจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาต่อว่าต่อขานใครเนี่ยผู้ชายมักจะไม่ค่อยอยากตอบโต้ใช้จุดอ่อนตรงนี้ของความเป็นผู้ชายไหมเอ้ยผู้หญิงยิ้มอย่าไปเถียงเลยเดี๋ยวหาว่าด่าเด็กแล้วเด็กจะว่างั้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ยิ้มไม่คิดตรงนั้นนะคะยิ้มกลับว่าการเป็นสสหรือว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็เรียกว่าผ่านหน้างานมาเหมือนกัน
ครับ อืม
การทำงานเข้ามาด้านนิติบัญญัติเนี่ยก็คือเป็นหน้างานของสสทุกคนไม่ว่าจะหญิงจะชายจะอายุน้อยอายุมากหรือว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ปีแรกเนี่ยยิ้มว่าก็เรียกว่าเท่าเทียมกันค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยมองไม่เห็นความแตกต่างระหว่างหญิงกับชายเพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยการพูดการจาเนี่ยทางฝ่ายผู้หญิงเองหรือว่าตัวยิ้มเองก็จะไม่ได้เคยขอแต้มต่อหรือว่าขอโอกาสสักพักหนึ่งว่าสักครั้งหนึ่งโดยที่ว่า
อืม ครับ เออ
เราเป็นผู้หญิงนะเราขอหน่อยเถอะหรือว่าเราเป็นผู้หญิงนะขอเวลามากกว่านี้นิดนึงได้ไหม
เออ อืม เออ
ไม่ค่ะก็เรียกว่าไม่เคยขอแต้มต่อเลย
แหม่ฟังดูแล้วนี่เหมือนกับว่าช่างกล้าขออนุญาตใช้คำนี้แบบวัยรุ่นที่เขาพูดกันนะเธอช่างกล้าเพราะว่าไม่ว่าจะสสผู้ชายคนไหนที่อภิปรายดูได้จากการอภิปรายที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายตรงข้ามก็ดีหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะพยายามจะหาผู้หญิงเนี่ยมายกมือประท้วงยิ้มบ้างแหละ หรือว่าไม่อยากเอาผู้ชายมาเป็นแรงกดดัน แบบนี้ที่คิดว่า เหมาะไหมหรือว่าเอ้ยไม่จำเป็นไม่ต้องผู้หญิงหรอกเอาผู้ชายมาก็ได้
อาจจะเป็นไปได้นะคะยิ้มก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าการที่ลุกขึ้นมาประท้วงเนี่ยในวันอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
เราคิดเหมือนกันเผื่อว่าเอาว่าเวทีครั้งแรกของเราเนี่ยอาจจะมีการประท้วงบ้างก็เตรียมการมาเหมือนกันแต่ไม่นึกว่าจะเป็นการประท้วงที่ว่ามีสสลุกขึ้นมาเยอะขนาดนี้
อ่า อ่า ครับ อืม
โดยเฉพาะสสหญิงเองต้องขอบคุณฝ่ายยิ้มเองเนี่ยต้องขอบคุณพี่ๆ
ยังจะไปขอบคุณเขาอีก
ของพรรคเพื่อไทยค่ะที่ช่วย
อ๋อตกใจนึกว่าขอบคุณทางนู้น
มา support แล้วก็ช่วยเหลือเรามันก็เลยกลายเป็นภาพออกมาว่าเป็นผู้หญิง
ครับ อืม อืม
ที่ทะเลาะกันในสภา
ครับ
ค่ะ
ประเมินตัวเองไหมท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมก็คงจะช่วยประเมินว่าดูเหมือนตัวเองขออนุญาตที่ใช้คำนี้นะครับก้าวร้าวไหม หรือว่าเราใช้เหตุผลในการต่อสู้ในสภา
ถ้าจะให้ตัวยิ้มเองเนี่ยดูด้วยตัวเองเนี่ยก็คงไม่ได้จะต้องให้พี่น้องประชาชนกับว่าคนที่ดูอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นผู้ตัดสินแต่ถ้าถามตัวยิ้มเองในวันนั้นที่เลือกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
พอมาถึงปัจจุบันก็ยังคิดว่า เลือกไม่ได้ผิดคนเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้
อืม
มีข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือเราใช้เหตุเราใช้ผลเราใช้ข้อมูลที่เราได้รับฟังมา
อืม อ่า ครับ
เป็นการสอบถามในวันนั้นนะคะถามทางท่านรัฐมนตรีกสิทธิ์ว่าจริงหรือเปล่าซึ่งท่านก็มีสิทธิ์ที่จะตอบว่าสิ่งที่เราได้ยินมาเนี่ยไม่จริงอย่างไรแต่วันนั้นท่านก็ไม่ได้ตอบ
อืมอืม ครับ อ่า อืม ครับ อืม
และ ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านชวลิน
อ่า
รัฐศักดิ์สิริเองเขาก็เพิ่งออกมาว่าในวันนั้นเนี่ยข้อมูลที่ยิ้มเอามาเนี่ยเป็นใครวันนั้นยิ้มยังไม่พูดเพราะว่ายังไม่อยากจะเอ่ยถึงบุคคลที่3 แต่ว่าเราก็มีตัวตนจริงๆและก็ทราบกันแล้วว่าเป็นใครไงคะ
ครับ อ่าอ่า อืม อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราใช้เหตุผลพูดค่ะแล้วก็
อืม
ไม่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ก้าวร้าวแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ดูยังไงมากกว่า
อืม ก็ผมก็ไม่ได้พูดในฐานะที่อยู่พรรคเดียวกันแล้วก็จะมาชื่นชมกันนะผมดูแล้วผมก็คิดว่าเก็บอาการได้ดีนะครับแล้วก็สีหน้าเนี่ยมีบ้างตามภาษาของความเป็นมนุษย์นะมนุษย์เรามันก็ต้องมีอารมณ์ที่จะรู้สึกโกรธรู้สึกอะไรบ้างแต่ว่าการเก็บอารมณ์ได้ดีเนี่ยก็สามารถทำงานได้ถ้าผมเป็นโดเรมอนผมเปิดกระเป๋าออกมามี time machine ย้อนให้น้องยิ้มกลับไปวันนั้นเนี่ยจะแก้ไหม ไม่แก้พูดมาทุกอย่างรับผิดชอบความพูดหมด
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะฮะ
ไม่แก้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามต่อว่าถ้าอย่างนี้สนุกไหมกับการทำงานการเมืองต่อจากนี้ไปเป้าหมายของฉันคือฉันอยู่การเมืองแล้วล่ะฉันจะไม่เป็นนักธุรกิจที่ฉันเคยใฝ่ฝันไว้ละเลิกไปละความคิดแบบนั้น
สนุกไหมยิ้มว่างานทุกๆอย่างมันก็คงไม่สนุกถ้าเลือกได้เราก็คงอยากอยู่บ้าน
ครับ
สบายๆถ้ามีเงินหมุนเข้ามาเองไงนะคะแต่
ฮะ ครับ
งานทุกอย่างไม่สนุกแล้วค่ะแต่ว่าถามว่าอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยยิ้มเห็น
อืม
เรียกว่ามีความท้าทายแล้วก็มี ข้อมูลกับการเรียนรู้อีกเยอะที่เราอยากจะก้าวไปหาแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนั้นโดยเฉพาะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยยิ้มเองก็เกิดในเชียงรายคุณพ่อเองก็เกิดที่เชียงรายที่เรียกว่าตระกูลอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเลยแล้วก็
ครับ อืม อืม อืม
คิดว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งแหละที่ได้รับความไว้วางใจจากเขาแล้วนำเรียกว่า สิ่งดีๆไปให้กับบ้านเกิดเราสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับถ้าย้อนกลับไปท่านผู้ชมครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่นี่นะฮะคนเขาพูดกันบอกว่าเอาเสาไฟฟ้าไปลงก็ได้สสรู้สึกยังไงอะคำนี้
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงหรอกค่ะ
มันต้องดูด้วยไม่ใช่เอาคนไม่รู้เรื่องมาลงแล้วมันจะได้มันก็ไม่ใช่อีก
แน่นอนค่ะมันต้องดูหลายๆอย่างค่ะตัวบุคคลด้วยว่ามีความจริงใจที่จะทำงานแค่ไหนเรียกว่าทำยังไงการพูดการจาหรือวิสัยทัศน์เนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนเกือบ
ครับ ครับ อืม
100,000-200,000 คนได้ไหม
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งแน่นอนก็คือแคมเปญหรือว่านโยบายของพรรค
อืม
ได้โดนใจพี่น้องประชาชนขนาดไหนแล้วก็ได้เข้าถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างไรค่ะ
ครับ ถามต่อไปครับคำถามนี้น่าสนใจก็เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคีย์ชื่อของสสวิสาระดีเนี่ยนะฮะเข้าไปเนี่ยใน Google Search เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีคนสองกลุ่มกำลังต่อสู้กันเพื่อน้องยิ้มกันเยอะแยะมากมายคนกลุ่มหนึ่งก็ด่าคุณยิ้มคนกลุ่มหนึ่งก็ด่าคนที่ด่าคุณยิ้มมากมายแรงเสียดทานอันนั้นมันเป็นอากาศธาตุถ้าเราไม่เปิดเข้าไปดูเราไม่เห็นแต่แรงเสียดทานที่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้เช่นลงพื้นที่ก็ดีหรือว่าเดินอยู่ในกรุงเทพมหานครเคยโดนไหม ฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่ไม่ชอบเราเลยเจอ เคยไหม
ถ้าเดินเดินอยู่แล้วทักนี่ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่เคยตังๆนะ
ยังไม่
ประเภท
เคยค่ะ
แล้วเจอไงฮะ
แต่ก็